กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะกับช่วง TK Teen แหมวันนี้นะคะก็ได้ไปฟังดนตรีไทยเพราะๆกันแล้วนะคะแถมยังได้ไปร่วมแบ่งปันกันอีกตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park เขาได้จัดเตรียมกันเอาไว้ให้ ว่าแต่วันนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
TK Teen
ในช่วง TK Teen ของเราในวันนี้ จะพาน้องๆ และเพื่อนๆ ไปพบกับบรรยากาศการแถลงข่าว การนำเสนอผลงานของอุทยานการเรียนรู้ TK Park ในงาน TK วันนี้กับความสำเร็จเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งได้นำเสนอผลงานและความสำเร็จที่ดำเนินงานผ่านมา รวมถึงโครงการต่างๆ ในปัจจุบันและอนาคต โดยมีการพัฒนารูปแบบการให้บริการที่ทันสมัย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ในการสร้างสรรค์และส่งเสริมการเรียนรู้ ในรูปแบบของห้องสมุดมีชีวิต รวมทั้งส่งเสริมการอ่าน การคิด การแสวงหาความรู้ และพัฒนาทักษะอย่างสร้างสรรค์ จากคณะผู้บริหารของอุทยานการเรียนรู้
ที่นี่เราพัฒนาทุกวัน เราเป็น ห้องทดลอง เราจะมีกิจกรรมใหม่ๆ มากมาย แล้วดูซิว่ากิจกรรมนั้นมีความสำเร็จอย่างไร จะปรับปรุงยังไงให้มีศักยภาพที่สุด จากนั้นเราก็ทำเป็นคู่มือขยายผล วันนี้ภูมิใจอยากจะเสนอโครงการ 7 โครงการ เป็นโครงการที่เกิดจากความคิดของน้องๆ นักพัฒนารุ่นใหม่ ขอเชิญชมค่ะ
ภายในงานยังได้มีการเปิดตัว 7 โครงการใหม่ จากนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่ เพื่อสร้างสรรค์รูปแบบการบริการใหม่ๆ ให้แก่ผู้ใช้บริการ ซึ่งประกอบด้วย โครงการลูกรักนักอ่าน โครงการต้นกล้าแห่งอนาคต โครงการเรียนตัวโน้ตเล่นทำนองร้องเป็นเพลง โครงการ IT Advice Club โครงการเรียนรู้ผ่านเลน โครงการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ 1 วันที่ TK Park และโครงการหนังสือเดินเท้า เรื่องเล่าเดินทาง แล้วคอยพบกับโครงการใหม่ทั้ง 7 นี้ ได้ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
แม้เป็นโครงการที่เหมาะกับวัย teen อย่างพวกเราจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย แต่ว่ากิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่อุทยานการเรียนรู้TK Park เขาได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับพวกเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นนี่ชมรายละเอียดกันได้ทางด้านนี้เลยค่ะและช่วงนี้นะคะโบลิ่งก็มีข่าวดีจากสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์มาฝากกันค่ะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะเข้าร่วมงานเรารักวันอาทิตย์วันของครอบครัว ในวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะชั้น 3 ลานฟู้ดคอร์ทค่ะ งานนี้นะคะพบกับกิจกรรมความสุขของครอบครัวมากมายเลย แล้วอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับโบลิ่งและรายการ TK Teen ได้ใหม่ ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
In the morning, you know we won't remember a thing.